วัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะไปเล่นเหมือนเดิมของ เดี๋ยวผมขอเลือกก่อนแป๊บนึง เอา เราไปอันนี้ดีกว่า เอาในรายการเป็นอะไรดีแหละแต่ผมอยากลองอย่างท่านผู้ชม อาจจะเป็นคนเอ้าเลือกผิดท่านผู้ชม ได้เฟซช่วยเลยสักกันแหละ นี่บิ๊กกระสาไม่ใช่หรอเราเล่นล่ะ แต่มันเหอะ ไปท่านผู้ชม ช่วยเอเลน ได้ไงท่านผู้ชมเอเลนฮึบปุ๊บ ไอ้ ชิบหายแล้วท่านผู้ชม <laughs> ก็พิษ อยู่ได้ในท่าน ฮึ ว้าว แตกเลยท่านผู้ชม ผมว่าไปหาแบบใหม่เถอะไม่บอก <laughs> ไป easy แล้ว ตอนนี้เราก็ เดี๋ยวเราไปกันเลยพุ่งพุ่งพุ่ง แล้วก็พุ่งพุ่ง ใช้กันเยอะมากเลยท่านผู้ชมในการพุ่งแต่ อาจจะกระตุกนะท่านผู้ชมแต่ทนได้ได้ไหม ครับผมไอ้ จุ๊บ พุ่ง นั่นคือไททันตาแดงหรือเรียกง่ายๆก็คือไททันวิปริตนะท่านผู้ชม แต่มันก็จัดการง่ายนะท่านผู้ชมแต่ไททันตาแดง ตอนนี้ผมไม่ค่อยสบายนะท่านผู้ชมอาจจะเห็นผม ทำแบบนี้บ่อยๆก็ผมไม่สบายนะท่านผู้ชมช่วงนี้ อาจจะหายช้านิดนึงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและกดแชร์กด Subscribe ส่วนคนดูที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญที่สุดคนดูคนเก่าหรือคนดูคนใหม่ก็อย่าลืมกดนี่ด้วยนะครับท่านผู้ชม กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ฟ้าจะหมดแล้ว โอ้ย ตอนนี้แบตก็ 40% ท่านผู้ชมตอนนี้นะ มีแต่ skill นี้ใช้ไม่ได้เลย โอ้ฟิวตู้เฮ้ยเย้ เขาสู้แล้วเขาสู้แล้วทำไม นี่แน่ เตะเลยย่ำยีย่ำยีย่ำตีเลยลุกขึ้นมาสิ ลุกขึ้นมาสิ ลุกขึ้นมาสิ เฮ้ยเข้าไปโอ้ย ยังไม่ได้ อ้าวค้างได้เลยนะอ๋อ หลังลายทำไมอยู่ แก๊สจะหมดแล้วต้องรีบกลับไปเติมแก๊สด่วนเลยนะพี่น้อง เฮ้ย อย่าติดสิไปไปสิ โอ้โหแก๊สหมดแล้วท่านผู้ชม แค่หมดแล้วท่านผู้ชมต้องวิ่งกลับมาทางนู่นนะ แก๊สหมดแล้ว ขึ้นสอง อะไรหมด ใจยังไม่หมดท่านผู้ชมเร่ง โอ้ย แล้วเจ้าค่ะแล้วจะตัวนั้นไม่ได้เลยนะ เรียบร้อยแล้วพี่ บอกเลยครับ มาเติมแก๊สฉันมาหาแล้วว้าว ว้าว ในที่สุด เรา ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมทีจะได้ครอบครัวหน่อย ว้าว ไปกันเลย เหลือแต่ท่านไป ยูโร ไป จะมาถึงแล้ว ก็ให้ หันมาทำไม นี่แน่ ซ้ำท่านผู้ชมซ้ำเลย เร็วๆซ้ำเลยท่านผู้ชมตีแน่ ตีแน่ ตีแน่อย่าให้โอกาสได้เสียเปล่า ตีแน่อึดนะเนี่ยอึดนะเนี่ย เฮ้ยหนีแล้วท่านผู้ชมหนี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  หนีถ้าผมเล่นเก่งนะรอดมาได้ รอดมาได้ ดีสิท่านผู้ชมร้อนเลยล่ะ กี่ครั้งเลย โอ้ครั้งที่แกเยอะเลยไปก่อนนะท่านผู้ชม นี่แหละ เติมแก๊สก่อน